พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
การเขียนแผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิด เพื่อใช้พัฒนางานเขียน แผนภาพโครงเรื่อง เป็นรูปแบบหนึ่งของแผนภาพความคิด มักใช้ในการวางโครงเรื่องของเรื่องที่จะเขียน ซึ่งมีตัวละคร ฉาก การดำเนินเรื่อง ซึ่งเป็นไปตามลำดับเหตุการณ์ และใช้ในการสรุปเรื่องจากการอ่านเพื่อย่อความ ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจความคิดรวบยอด หรือข้อเท็จจริงได้ดียิ่งขึ้น แผนภาพความคิด แผนภาพความคิดเป็นรูปแบบของการจัดข้อมูล ความรู้ ความคิดให้เป็นระบบ เพื่อให้เข้าใจเรื่องทั้งหมดอย่างชัดเจน สามารถนำไปใช้ได้ง่าย แผนภาพความคิดใช้พัฒนางานเขียน ใช้จัดขอบเขตความรู้ ความคิด เพื่อกำหนดทิศทางของเรื่องที่จะเขียน ทำให้งานเขียนมีประเด็นที่ชัดเจน และได้ความครบถ้วน สมบูรณ์ หรือใช้แผนภาพความคิดเพื่อสรุปความรู้ สรุปเรื่องที่อ่าน หากนำเรื่องมาเขียนสรุปเป็นแผนภาพ ก็จะช่วยให้สามารถจับประเด็นสำคัญของเรื่องได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ขั้นตอนการเขียนแผนภาพความคิด หนึ่ง กำหนดชื่อเรื่องหรือความคิดรวบยอดสำคัญ สอง รวบรวมสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องหรือความคิดรวบยอดนั้น แล้วจดบันทึกไว้เป็นคำหรือกลุ่มคำสั้นๆ สาม นำคำหรือกลุ่มคำที่จดบันทึกไว้ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน มาจัดกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่มเป็นหัวข้อย่อย แล้วเรียงลำดับหัวข้อตามความสำคัญ สี่ เลือกรูปแบบแผนภาพความคิดให้เหมาะสมกับการนำไปใช้ประโยชน์ และเนื้อหาของเรื่องนะคะ